สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโคตรข่าวขำบวก5ครับท่านผู้ชมมีเวลาไหมครับเพราะผมมีเรื่องขันจะมาเล่าให้ฟังครับแต่บอกได้เลยว่าขันนานนิดนึงนะครับ สาบานได้ว่าไก่ตัวเมื่อกี้นี้ไม่ได้ใช้ Special Effect ครับเป็นไก่ที่ปอดใหญ่มากๆฮะมีเวลาอยู่ใช่ไหมครับไปฟังไก่ขันอีกสักทีครับ แหมขันยาวขนาดนี้วิทน้ำไม่ขึ้นแน่นอนฮะขันยาวเกินไปไปต่อที่เรื่องราวของการออกกำลังกายของน้องหมาบ้างครับโอ้หลายคนฮะมีหมาแต่ไม่มีเวลาดูแลพวกเขาครับหมาหลายพันเนี่ยต้องการออกกำลังกายนะออกวิ่งนะเราไม่มีเวลาไม่เป็นไรครับมีเครื่องทุ่นแรง น้องคนนี้ครับบอกได้เลยหัวใสสุดๆครับเขามีสุนัขอยู่ฝูงนึงนะครับแต่ว่าไม่มีเวลาพาออกวิ่งทำไงล่ะครับรถบังคับวิทยุไงโอ้โหเล่นง่ายๆครับเอาไปซ้ายก็แห่กันไปซ้ายไปขวาก็แห่กันไปขวาซ้ายทีขวาทีทั้งหมาสนุกทั้งคนสนุกรถบังคับไม่ได้สนุกครับเพราะมันไม่มีชีวิตจิตใจแม่บอกได้เลยนะครับว่าคะแนนสร้างสรรค์เอาไปเลย20เต็ม แต่อันนี้ก็ต้องถามเผื่อนะครับว่า ระบบบังคับวิทยุเนี่ยมันกันน้ำหรือเปล่าเพราะว่าถ้าน้องหมามากัดได้เนี่ยแล้วน้ำลายมันเริ่มใส่ไปเนี่ยรถอาจจะพังนะครับต้องเอาไปเข้าอู่นะเรียกประกันอะไรก็ว่ากันไปไม่ใช่นั่นมันรถยนต์นี่มันรถบังคับของเล่นนะซื้อใหม่ได้ทั้งหมดนี้คือโคตรข่าวขำบวก5ครับไว้เจอโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ